เอานะเรื่องจบยังเรื่องจบยังจัง
ยังไม่จบ
ยังไม่จบสักที ยังไม่จบสักที
ใส่บ๊ะจ่างแล้วยังไม่จบ
โอ้โทษทีนะเมื่อกี้พี่จ่างพี่พี่แค่จะจะจะ โอ้ยจบหรือยังจบหรือยัง
เอาไม่ตายเฮ้ย
ตายแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปพี่พี่
โอเคเลิกแล้วต่อกันแล้ว
สรุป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 
เออ
สรุปสรุปปล่อยแม่งปล่อยแม่งจีเนลปล่อยแม่งปล่อยแม่ง
ยังมีอะไรค้างคาเปล่า
ฝากทักทายบอสด้วยนะครับ เรายืนนิ่งๆอย่างสงบ นี่ สวัสดีครับพี่
อยู่ไหนอะ
ผมอยู่บาร์ครับพี่
อะไรนะ
อยู่บาร์อยู่ผับครับ
อยู่กับใครอะ
อยู่คนเดียวครับพี่
มารับไปดิ
พี่อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวพี่มีรถนะวะเอ๊ะเอ๊ะมีรถป่ะ
มีผมมีพี่อยู่ไหนอะ พี่ได้ยินผมปะเนี่ย
เนี่ย
ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล
เนี่ย
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียง
ไม่แล้วเดี๋ยวต้องเติมไอ้นี่ไงเติม
แจ้งเตือน ฮัลโหลพี่อยู่ตรงไหนนะผมมีรถเดี๋ยวผมไปรับ
เนี่ย
พี่ได้ยินผมเปล่าฮัลโหล
ได้ยินแล้วว่าไง
พี่อยู่ไหนนะ
สยามเนี่ย
โอเคพี่รอผมนะเดี๋ยวผมไปรับ
โอเค
ครับ บอสไปเร็ว
สี่เจ็ดสอง
บอสเราจะรวยแล้ว
เอวมันลอยขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะ ฮะ
เอาก่อนหน้านี้หนูก็เคยใส่พี่จำไม่ได้อะหนูเป็นสภา
อันนี้ไม่ได้ลามกนะแต่ผิวพรรณเราดูขาวขึ้นไหม
อ๋อนิดนึงค่ะ
ที่ตั้งไว้เหรอ
ใช่ค่ะเขาดู ดูขาวเหรอพี่
เออดูขาวขึ้น หลังก็จะให้พี่ทาให้ก็บอกนะ
โอเคค่ะ
หนึบหนับหนึบหนับ
จะทายทั้งตัวเลย มันจะทายทั้งตัวอะไร
ไปดีกว่า
แม่ง พอทำอะไรไม่ได้ชอบออกต้องเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เฮเดสอ่ะ
พี่ผมจะมีเงินสี่หมื่นละแพ็คสุดท้ายแล้ว รอ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
โอ้ทำข้าวพันแพ็คไง
ทำไปทำทำไปทำไมอ่ะ
ทำไปขายไง
โอ้โหยังจะขยันอีก
เสร็จแล้ว ไม่มันครบแล้วไง
อีก ไม่กี่วันเราก็จะรวยกันแล้วน้อง
ใช่เหรอ
ไม่กี่วันนะพี่จะ make it rain นะพี่จะขึ้นไปบนหลังคาแล้วพี่จะโปรยเงินให้คนทั้งเมืองเลย
จะดีเหรอพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องเก็บตังค์เก็บตังค์ไว้ก่อน
เก็บทำไมละศาสตร์ไปเลยน้องคนรวยอย่างเรากุชชี่เบล
หกสิบก็ไม่ได้เต็มเต็มเลยวะ ห้าสิบเหรอ ห้าสิบ หก สองห้าแปด โอเค ป่ะ มีคนโทรมา
Rice Pack เนี่ยเหรอ
ใช่ว่าไงครับ
เออ
ทำอะไรอยู่
เออลองถามถามก่อนถามเลย
แพ็คข้าวมาแพ็คข้าวสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวออกให้ก่อนถ้าเอา
พี่
อืม
พี่จาขอบไม่สำนึกแม้แต่นิดเดียว
อันละห้าพันหก
ใช่เหรอ
เก้าหมื่นอ่ะ
เนี่ยพี่อยู่กับบอสแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกัน
เราเขา เฮ้ยพี่จะบอกบอสเหรอ
โอ้ห้าพันห้าต่อห้าพันทวนไปเลยถ้าจะต่อห้าพันห้า
อืมบอกจาคอปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเจอเจอที่สระน้
ลดไปอีก อันละร้อยเองแค่พันหกพันเจ็ดเอง
ำเดี๋ยวพี่โทรบอกเองโอเคไหมแค่นี้นะ โอครับ ว่าไง
ตัดซ้อนอ่ะ
ว่าไงครับ
นั่นแหละคือบ้า
ข้าว
เราเสร็จแล้วพี่มาที่คุกใหญ่นะเจ้าค่ะ
ต้องเอาไปขายใช่ไหม
ใช่อยู่คุกใหญ่เหรอ
โอเคใช่อ่ะ
โอเคโอเค
โอเคค่ะ
รอมันออกมาไหมมันติดหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะไปคุยเลย ต้องคุยนะพี่จาคอปนะ เอาใหญ่แล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่
เรียกมาดิ
พี่ต้อง
เสร็จงานก่อนได้
พี่ต้องดุมันนะ
ได้
มันอยู่ในคุกตอนนี้มันติดหนึ่งชั่วโมง มันยกบ๊ะจ่างไปเผาด้วยเรื่องของเรื่อง แล้วมันก็ชนรถพี่ตัดด้วยเรื่องของเรื่อง ล่าสุดสั่งบอสทำงานแล้ว กินหมูไฟฟ้าไหมพี่กินครับหมูไฟฟ้า ไม่มีใครโทรบอกบอสนะพาขึ้น ทำไมไม่โทรหาบอสตรงๆอ๋อตีแค่สามสิบนาที ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ
เอาเราไปชนเขาทำไมอ่ะเฮ้ย
เอ้า โจพี่โจพี่โจ
อ๋อ
พี่โต
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อไปเก็บถังเช่าพี่หาดมาครับ
โอเคไหม
ถังเช่าเหรอ
เงินดีไหม
ใช่ใช่
ถังเช่าเข้าเหรอ
ถัง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ได้เข้ามา
พี่โจนสวัสดีครับ
เอ้าคุณพาโบสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่โจน
โนเนียหัวจะแตกแล้ว
สวัสดีครับพี่
เอาไป
เข้าไปข้างในเข้าไปเข้าไปข้างในดีกว่า
ข้างในไป
หัวจะแตกหัวจะแตก
แต่ผมนั่งคำนวณถังเช่า
คำนวณเหี้ย
คำนวณคำนวณเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนไม่อยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เออ
หาใครหาเธอ
พี่เนียระวังบิน
ผมเองครับเด็กในสังกัดเองครับ
ต่างโควิด
เฮียออกห่างๆก่อนโอ้โหดังยันนี่ไอ้เฮีย
บอกบอกบอก
ใช่ทำไมมันดังขนาดเนี้ย
บอกเขา normal ได้ไหม
ดังยันนี่อ่ะ
ใครบอกอะใครไปบอก
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียมึงเรียกเฮียมาดิเฮียเดี๋ยวบิน
โทษครับโทษครับเบาเบาเสียงหน่อยครับมันมันมันไกลเกินไปเบาเสียงหน่อยครับ
เสียงใคร
โดนครับเดี๋ยวโดนครับผมโดนครับเบาหน่อยครับโหลวู้ฮู้
เกิดเกิดเกิดเรื่องแล้วเดี๋ยวจะอุ้มหัวหน้าบีไปที่
พี่แล้วล่าสุดดูพี่ขอบดิไปดีลงานให้เขาแล้วเอาเปอร์เซ็นต์จากนักร้องอะ
ไอ้ที่มันเอาทุกอย่างแหละอะไรที่เป็นเงินอ่ะ
สุดๆเลยอะ
เอ้าจีเนล
สวัสดีค่ะพี่โจร
นี่นะเรานะพี่ไม่อยู่ไม่กี่วันนะพี่เพิ่งได้ยินเรื่องราว
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หาสวัสดี
ท่าเป็นหัวท่าเป็น
ผมเขาก็นาท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็แทงเขาให้หรอกปลอมตัวเหรอ
ไม่ปลอมไปเปลี่ยนมาเป็นเด็กมหาลัยแต่ว่าดูไม่ค่อยเข้าว่าจะไปเปลี่ยนชุดกลับแม่ง
ตรงไหนเนี่ย
เปลี่ยนทีเออเซ็งเลย
ผ้าดิบเหรอผ้าดิบเหรอ
ใช่พอดี สะพายกระเป๋าด้วย
วันนี้มีประเด็นหน่อยจาคอปแม่งเดี๋ยวต้องคุยกันปะ
เมื่อกี้เจอแล้วไปเจอที่คุกแล้ว
บอสจาคอปอยู่ไหน
ครับนี่ไงบนเวทีไปโกงตังอะไรเขาน่ะ
เอาเยอะ
น่ะมันจะชวนเขาเข้าค่ายบอสสวัสดีครับ
จีเนลจีเนล
ขึ้นหน่อย
จีเนล
หนูไปเมื่อวานอ่ะค่ะหนูยังไม่ได้เงินเลยค่ะกลับ
เอายันสามทุ่มแล้วกลับมาถึงเปิดนี่เลยตอนนี้ลองรออยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ยอยู่ดีพี่
สวัสดี
จาคอปได้ข่าวว่าซนเหรอ
ไม่ซนครับทำงานขยันตั้งใจ
ติดคุกเมื่อกี้ไปเผารถใคร
มันคืออุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุอะไรกัน
นี่ฟังฟังฟังบ๊ะจ่างดีกว่าพี่
อืม
ฟังเจ้าตัวที่โดนดีกว่า คือช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าตาเลยนะการทำอะไรของจาคอปแต่ละอย่าง
จาคอปก็ทำงานนะทำงานจนแบบทำงานจนมีเงินแล้วก็มีคนยืมไปแล้วก็ยังไม่คืนเลย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนให้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวคืนให้เลยเดี๋ยวขอขายข้าวก่อนนะ เดี๋ยวขายข้าวแล้วได้คืนให้เลยได้จบจบกันไปนะครับ
จบจบเอาแล้วเห็นไหม
แล้วก็แบบไม่ไม่ต้องมายุ่งกันเลยนะ
มันไปรีบรีบคืนมันไปไม่ได้ตัดขาดแบบกูตอนเนี้ย
เอาอีกแล้ว
ตัดขาดกับมันเรียบร้อยแล้ว
โจรอีกแล้วเหรอ
จีเนล
ตัดขาดกับมัน
บ๊ะจ่างไหนโดนอะไรมาว่าไป
เออบ๊ะจ่างโดน
คุยตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ให้มันรู้ไปเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอบก็มาบอกว่าจ่างอันนี้อ่ะ
คุยห้องน้ำไหมล่ะ
ปล่อยไปปล่อยไป
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเอามาคืนให้นะครับแป๊บนึงเดี๋ยวขายข้าวก่อนนะห้าหมื่นใช่ไหมโอเคแป๊บนึง
เลยครับเลยกับเลขาผมเลยนู่นนู่น
ไม่ไม่กูคืนกับมึงกูยืมกับมึงกูต้องคืนกับมึงเดี๋ยวมึงเจอกูได้ตัดตัดทิ้งไปเลยไอเนื้อร้าย
ตอนนี้มันมีเรื่อง
แล้วคุยตรงที่เขาซื้อน้ำกันเลยเหรอทุกคนซื้อน้ำก็จะได้ยินใช่ไหม
เราเข้าไปห้องส่วนตัวไหม
ขยับอีกนิดก็ยังดีนะ
มุมนึงมุมนี้ไหม
เฮ้ยลุงไม่ใส่ชุด
พี่โตไป พี่โต
ว่าว่าว่า
มาเร็ว ห้องไหน ห้องนี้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  โอ้โหชัดชัดเลยห้องนี้ชัด
มากับนัวเนียสอง
ชัดเลยห้องนี้ชัดเลยใช่เลยห้องห้องวีห้องวีกูจำได้เลย
ตอนนั้นเหนื่อยแหละแต่ก็ไม่ไม่ดีหรอก
ว่าไปบ๊ะจ่างพูดต่อเลย
ว่าจ่างว่าไปเกิดอะไรขึ้น
ตาเข้ามาประเทศใช่ไหมแล้วทีเนี้ย เจอพี่จาคอป พี่จาคอปก็บอกว่าพาพี่ไปพาวหน่อยแล้วจางก็มีป๊อปคันหนึ่ง ทำ
คอตกเลย
จางก็มีป๊อปคันหนึ่งใช่ไหมแล้วจางก็โอเคขึ้นมาเลย พอขึ้นไปปุ๊บ พันผ่านบ้านบ๊ะจ่างในใต้สะพานลอยที่มันมีไฟอ่ะพี่เขาแล้วจางก็บอกว่าเนี่ยบ้านจางเองพี่เขาวันไหนดูซิจางก็เลยลงรถไปปุ๊บ ทีเนี้ยพี่ตาขอบก็บอกเอ๊ะเนี่ยมันมีอุ้มแล้วใช่ไหมพี่ขอบก็เลยขออุ้มจางจางก็เลยให้อุ้ม ทีเนี้ยพี่เขาก็พาจางอุ้มไปใส่กองไฟแล้วล่างจาง พี่ดูดิเนื้อเปื่อยหมดเลย
โอ้โห
มันคืออุบัติเหตุครับน้อง
เอานี่โดนเผาไปด้วยเหรอ
ขาผมแล้วก็เข้าไปที่แบบกองไฟเลย
บ๊ะจ่างนี่คือโดนเผาทั้งเป็นแล้ว
สะดุดยังไงวะมึงอุ้มมันสะดุดตอนไหนวะเอ๊ะงง
คือตอนที่ผมปล่อยอะแล้วผมสะดุด
สะดุด
สะดุด
บ๊ะจ่างมีมีภาพอะไรบ้างไหม
ตอนนั้นน่ะไม่มีภาพมันไม่ได้สะดุดพี่จง
เพลิงเลยเหรอวะ
จงใจพี่จงใจ
มันเป็นแรงจูงใจ มันไม่ใช่อุบัติเหตุอะ
เลย
มีพยานไหม
เดี๋ยวกูฆ่ามึงแล้วกูบอกอุบัติเหตุบ้างเอาไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆฟังก่อน
แรกแล้ว
เดี๋ยวพี่โจรที่โดนเนียเมาแล้วอ่ะแล้วจะ
ไอ้ชิบหายเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำปากฉลามกูจะแทงหน้ามึงเดี๋ยวก่อนแล้วกูบอกว่าอุบัติเหตุครับ พูดอะไรขึ้นพูดอะไรขึ้น ไอ้ หงุดหงิดวะ
ใจเย็นๆใจเย็น
เท่าที่ฟังคือจาคอปไม่ไม่น่ารักนะ
ใช่พี่แม่งไม่น่ารักแม่งไม่น่ารักอยู่แล้วไอ้เนี่ยตั้งแต่แม่งหัวเหลืองเนี่ยแม่งไม่น่ารักเลยชิบหายไอ้เวนเงากูไหมเงากูหน้าร้านไหมเอาไหม
นี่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 เราอะเรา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 เมาหนักแล้วเราอะ
แล้วทีนี้ใช่ไหมคือแบบว่าบ้าโมโหมากเลย
อืม
แต่ว่าบ้าออกมายืนไกลๆแป๊บนึงแล้วถอนหายใจประมาณสามทีแล้วเดินเข้าไปหาพี่จาคอป เพราะว่าพี่เขาไม่มีรถกลับต่างก็สงสารเขาก็เป็นพี่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย
เฮ้ยเดินเข้ามานี่
จางมาต่อจางก็เลยพาไปพาว
ไม่กูฟังอยู่กูลองฟัง
ปุ๊บบ๊ะจ่างอะลงรถมาปั๊บพี่ขอบก็บอก
ขา ตั้งรถไม่ดี
ไม่
บอกเขา
มัน
ไอ้เหี้ยฟังนิ่งๆนิ่งๆมึงอะนิ่งๆเดี๋ยวกูก็หืม
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
แล้วหลังจากนั้นบ๊ะจ่างจอดรถปุ๊บจางก็เลยลงรถพี่จาขอบบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดูอู่ของพี่ซึ่งอยู่ในพาวจางก็เลยเดินตามเข้าไปแต่พอจะเข้าไปปุ๊บเอ๊ะทำไมพี่จาขอบออกไปพี่เขาก็เลยถือถังน้ำมันมาถังหนึ่งแล้วก็ราดที่รถของบ้า
อันนี้ไม่จริงครับผมขอโต้แย้งครับไม่มีเลย อันนี้คือไม่มีถังน้ำมันเลยไฟมันจะลาดได้ยังไงครับ
เฮ้ยเบาเบาใจเย็นมึงใจเย็นใจเย็นก่อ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 นไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มานี่มานี่ใจเย็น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 
โอ้จางไอ้ชิบหายมึงเอาไงมึงเอาไงมึงเอากูข้างหน้าไหมมึงเอาไหม
เฮ้ยเบาเบาเบาไอ้หนุ่มเบามานี่ก่อนมานี่ก่อนไม่เอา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 
มึงร้องทำไมมึงร้องทำไมมึงร้องทำไม
สู้ๆ
เฮ้ยหนูนี่ไม่เอานะ
เราจะรวยกันแล้ว
มาเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น
พี่ตัน
แล้วทีนี้ ทีนี้เขาถังน้ำมันราดปุ๊บจากว่าพี่เผาทำไมอุ้ยพี่ตันพี่ตันใจเย็น
ตัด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 เดี๋ยวมันลื่นไอ้เหี้ยเหยียบลื่นไปหมดเนี่ย
ให้มันได้กลิ่นเฉย
ตายมึงตายมึงตายมึงตายแน่
แล้วแล้วทีนี้ใช่ไหมพอพอราดปุ๊บจ่าก็พี่ทำไมทำแบบนี้อ่ะพี่เขาไม่ได้อะไรทีนี้ก็พาจ่างไปแนะนำอู่ข้างใน ทีนี้ในอู่อ่ะมีภาพผู้หญิงโป๊เต็มไปหมดเลยพี่เขาบอกเอามาข้างเก็บข้างทาง
ไอ้เหี้ยโอ้โห
พี่เขาหื่นมากๆเลย
มึงหื่นกับบ๊ะจ่างด้วย
ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
ๆกับบ๊ะจ่างเลยเหรอ
มึงมึงมันต้องโดนเจือดแน่จริงมึงไม่ค่อยเบียอะไรอยู่ตรงนี้เว้ยมึงอ่ะ พูดเยอะจังวะ
โอ้ยไม่ใช่
แล้วไงต่อแล้วไงต่อบ๊ะจ่างไงต่อ
ไม่ล้ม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 
พี่เขาบอกว่า เอออย่าไปสนใจภาพเลยแต่เขาก็พูดอยู่นั่นแหละ ว่าอยู่ตรงนี้ตรงนั้นรูปภาพ
โอ้
ตรงผู้หญิงลืมเลย
เริ่มรู้เรื่องธรรมะ
จริงใจมึงทำด้วยเลยวะ
เออโอ้ยใจเย็นใจเย็นหึงเหรอหึงเหรอใจเย็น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 
หน้าร้านเบาเงาเบาหน้าร้านเงากูเพื่อให้ลุกนี่
เออเออเออโอ้โหเด้งหน้าเด้งหลังเลยเด้งเด้งหลังเด้งหน้าเด้งหลัง
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
จีเดียวอย่าดึงพี่ จีเดียว
พอแล้ว
จีเดียวอย่าดึงพี่จีเดียวอย่าดึงพี่จีเดียวอย่าดึงพี่
ถ้าเกิดไม่อยู่มัน damage จีเนลจะกระทืบเท้าแล้วนะคะ
เฮ้ยปากกูแตกเหรอวะ
จางเล่าให้จบมันยังไม่จบเลย
อ๋อยังไม่จบอ๋อ ว่าไงว่าไงว่าไง
แล้วทีนี้ใช่ไหมจางก็ออกมาข้างนอกแล้วก็พี่จาคอปเขาก็พารถเสร็จปุ๊บ ไอ้ที่พี่เขาบอกว่าจางรถล้มอ่ะพี่เขาเอาคามาโชมาเหยียบรถจาง
โอ้โหจริงใจมันทำด้วยแหละจริงใจมันทำด้วยแหละมึงพูดกันมา
ใจเย็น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 
ไหนไหนบอกมาที่เหลืออีกกี่ทีจะร่วงเดี๋ยวนะ
ยังไงนะแล้วไงต่อ
มันคืออุบัติเหตุ
ต่อสั่ง
พอเขาเหยียบเสร็จปุ๊บใช่ไหมจางก็วิ่งไล่ตามรถเขาเลยว่าทำไมพี่ทำแบบนี้ พี่เขาก็ขับรถไปเรื่อยๆให้จางวิ่งตามเหนื่อยเลยแล้วแกก็บอกว่าจางขึ้นมาจางขึ้นมามาเดี๋ยวพี่ไปส่งตรงพาวจางก็ขึ้นไปปุ๊บ พอไปถึงพาวเท่านั้นแหละเขาบึ้นรถใส่เผารถจางต่อหน้าต่อตา
เผา
อีกอะไรชีวิตมึงอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวพาไปดู
โอเคพี่
ใจเย็น
โอเคโอเค
ใจเย็น
โอเค
ใจเย็นไว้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 นะใจเย็น
กับพี่โจรนะมึงรอดไปพี่โจรแบบ
ใจเย็นนะ
พี่โจรดึงกูไว้อยู่มึงตายมึงตายแน่พี่โจรใจเย็นพี่
พี่เองพี่เอง
น้ำตาซึมเลยตอนนั้นพูดไม่ออกเลย
โอ้ยที่ความเจ็บแล้ว
มึงทำกูสะดุดโต๊ะด้วยเนี่ยหน้ากูฟาดเนี่ยฮะอีกนิดเดียวกูตายก่อนมึงแล้วเนี่ย
โอ้ยความเจ็บแล้ว
เฮ้ย
ชิบหาย
ดีเลยกู
ยืมแค่สี่หมื่นห้าหมื่นทวงชิบหายเลยเหี้ยทวงจัง
แต่การไปสอนอครั้งนี้พี่เขาไม่สำนึกเลยมาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วบ๊ะจ่างทำ
เอางี้นะ ถ้าบ๊ะจ่างยังเล่าต่อกูจะกระทืบมึงไปเรื่อยๆก่อน
ไม่รู้ทำยังไงดี
มันน่าจะใกล้แล้วเดี๋ยวดูจากทรงอะ
มีต่อไหมบ๊ะจ่าง
มีต่อด้วยค่ะ
มี พี่นี่ไหนๆพี่ก็อยู่แล้วผมขอพูดหน่อยวันนั้นแม่งจงใจชิบหายเลยแม่งขับรถถอยหลังชนรถพี่ทัศน์จะให้ลงน้ำไม่ได้เลยที่พอ
ใช่ใช่วันนั้นเนี่ยผมยังยังปล่อยไปนะวันนั้น
ทำพี่กูด้วยมึงทำพี่กูด้วย
เอาเดี๋ยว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 นั่นน้องนั่นน้อง
พอแล้วค่ะพอแล้ว
ร้องร้องอุบัติเหตุ
อ่ะพอนะพอไหมพอไหมเอ้ายังไม่พอพอแล้วตัดพอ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 นะพอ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 นะเรื่องจบยังเรื่องจบยังสั่ง
ยังไม่จบ
ยังไม่จบสักทียังไม่จบสักที
ใส่บ๊ะจ่างแล้วยังไม่จบ
โอ้โทษทีนะเมื่อกี้พี่จ่างพี่พี่แค่จะจะจะโอ้ยจบหรือยังจบหรือยัง
เอาไม่ตายเฮ้ย
ตายแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปพี่พี่
โอเค
สรุป
สรุปสรุปสรุป
สรุปสรุปปล่อยแม่งปล่อยแม่งจีเนลปล่อยแม่งปล่อยแม่ง
ค้างคาเปล่า
ให้แม่ง
จ่างมีอะไรอีกไหม
โอ้โหบอสไปเลยเหรอ
จบแล้วก็ได้อะจบแล้วก็ได้อะ
มีมีอีกไหมมีอีกไหม
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเพราะถ้ามีอีกน่าจะเป็นบ๊ะจ่างแล้วดอกเนี้ยเมื่อกี้พี่โจรก็ใส่ทีนึงแล้ว
เชี่ยวแม่งถ่วงน้ำเดี๋ยววะ
อุ้มไหมอุ้มไหม
ดูน้ำทะเลไหมเอาไหมดูไหมนีโม่อ่ะเดี๋ยวให้นีโม่แดกแม่งไงพูดละขึ้น
ใจเย็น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 
มา
โอ้ย
ทวงกูจังเลยก็บอกเดี๋ยวกูมาให้ทวงแม่งยิกยิกเดี๋ยวหืมหืมหืมจะต้องมาที่กระทืบศพแม่งกันเลย
โอ้ยใจเย็นเย็นอ้าวมีมีอะไรอีกมันยังไม่จบใช่ไหม
ฟาดขวดแทงแม่ง
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว
ตอนที่เขาอยู่ในคุกใหญ่ใช่ไหมแล้วเขาก็ร้องไห้หนักมากแล้วค่ะ แต่ว่าต่อหน้าบ๊ะจ่างเขาพูดว่าบ๊ะจ่างมันเป็นอุบัติเหตุนะพี่ไม่ได้ตั้งใจรถบ๊ะจ่างมันล้มเองแล้วน้ำมันก็รั่วไฟไหม้เองทำไมต้องใส่ร้ายพี่ด้วยแบบนี้
อ๋อมันหาว่าบ๊ะจ่างใส่ร้ายมันอีกเหรอ
ต่อหน้าบ๊ะจ่างเขายังกล้าโกหกต่อหน้าบ๊ะจ่างเลยแล้วค่ะ
พี่ตัส
ว่า
พี่กดศูนย์
วางวางลงสิวางวางมันลงสิจีเนีย
บอก กดศูนย์เรียกอันนี้หน่อยดิบอกเขา
เด็ก
ปอเต็กตึงเหรอ
โทษกดศูนย์นะโทษโทษโทษ
เฮ้ย
กดศูนย์เรียกเด็ก
สั่งเม็ดม่วงหิมพานต์ด้วยเนี่ย
โอเคกดศูนย์กดศูนย์หน่อยพี่ตัส
เม็ดเม็ดม่วงเม็ดม่วง
มีใครอะไรเพิ่มไหมสั่งทีเดียวเลยแล้วลงไปที่
กดตรงไหนวะโทรศัพท์อยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้โห
เผาอะไรพี่โจน
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
อืมกดศูนย์
เอาอะไรละโอ้ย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 ใครมัดกูเนี่ย
เดี๋ยวพี่ตัส
ใครมัดกูเนี่ย
เดี๋ยวอย่างนั้นเหรอพี่
มัดไอ้ขอบไอ้เหี้ยให้มัดไอ้ขอบ
เรียบร้อย
อ้าวใครมัด
ใครมัดอ่ะใครมีเชือกอ่ะอ้าว
เองเลยดูแล้ว
อ้าว
มีเชือกด้วยเหรอใครมีเชือกวะ
หน่อยกูจะมัดไอ้ขอบ
แกะ
มัด
แกะใครอ่ะ
แกะไอ้เธอเธอแกะกูหน่อยนี่เอ้ยมัดไงขอบมัดยังไงแม่งติดตัวเองเฉยเลยวะแกะแกะเออ thank you thank you
แค่แค่เทคนิคแพรว
แล้วกูถือดอกกุหลาบทำไมวะตัวที
ๆยัดปากมาเดี๋ยวยัดปากมันเนี่ย
เอาแม่งถ่วงน้ำนะเฮ้ยไม่เอาไม่สะสมเอาแม่งขึ้นเขา
อันนี้เอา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 มันวางลงตรงกองน้ำมันเนี่ย
เผาเลยพี่
ฮะเดี๋ยวนะมันมันจุดไม่ได้
ย่างเลยเหรอ